สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับอุปกรณ์ทำความสะอาดพื้น Roborock F25 Ace Combo ตัว F25 Ace Combo เนี่ยก็คือจะเป็นอุปกรณ์ในการทำความสะอาดพื้นแบบ 2 in 1 นะครับ สามารถดูดฝุ่นแล้วก็ถูพื้นได้ภายในเครื่องเดียว ครั้งเดียวจบ และนอกจากนั้นนะครับยังสามารถแปลงร่างแยกส่วนออกมาเป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สายได้ ซึ่งคอนเซปต์ของเครื่อง 2 in 1 แบบนี้เนี่ยก็เหมือนกับตัว Dyad Pro Combo ที่ผมได้รีวิวไปก่อนหน้านี้นะตัว F25 Ace Combo เนี่ยเป็นตัวที่ปรับปรุงเพิ่มขึ้นมา แล้วก็มีการพัฒนาเพิ่มขึ้นในหลาย ๆ จุดนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าทำให้การใช้งานเนี่ยสะดวกมากขึ้นมาก ๆ นะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปรับชมรีวิวเต็มกันครับ สำหรับการใช้งานของ Roborock F25 Ace Combo เนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวเครื่องเนี่ยก็จะมี 2 ฟังก์ชันหลัก ก็คือฟังก์ชันที่เอาไว้สำหรับการถูพื้น แล้วก็ฟังก์ชันที่สำหรับการเอาไว้ดูดฝุ่นนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูจากฟังก์ชันที่สำหรับการถูพื้นกันก่อนสำหรับการถูพื้นนะครับตัวเครื่องเลยเนี่ยด้านล่างเลยก็จะมีตัวถังนะครับสำหรับการเก็บน้ำสะอาด แล้วก็ด้านบนเลยเนี่ยก็จะเป็นถังสำหรับการเก็บน้ำสกปรกนะครับจุดที่เขาเปลี่ยนแปลงเลยก็คือรุ่นนี้เนี่ยจะมีการย้ายถังเก็บน้ำสะอาดนะครับจากเดิมเนี่ยที่จะอยู่ตรงกลางเครื่องด้านหลัง ตอนนี้เนี่ยย้ายลงมาด้านล่างนะครับที่จะเป็นตรงบริเวณของหัวทำความสะอาด แล้วก็สามารถถอดตัวถังออกไปเติมข้างนอกได้เหมือนเดิม การที่เขาย้ายลงมาเนี่ยก็ทำให้น้ำหนักนะครับหรือว่าตัว center of gravity เนี่ยมันอยู่ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับทำให้การถูเนี่ยมันทำได้ง่ายขึ้นนะครับตัวเครื่องอ่ะมันไม่ได้จะรู้สึกว่าหนักเหมือนเดิม แล้วก็ทำให้น้ำหนักเนี่ยมันถูกกดลงมาที่ตัว roller นะครับมันก็จะเป็นการช่วยในการเพิ่มน้ำหนักในการกดเพื่อทำความสะอาดด้วย แล้วก็การที่เขาย้ายถังน้ำสะอาดลงไปด้านล่างเนี่ยก็ทำให้ตัวเครื่องตรงกลางเนี่ยมีความ slim มากยิ่งขึ้นนะครับทำให้เราสามารถใช้งานได้แบบคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ตัวเครื่อง slim แล้วก็สามารถเข้าไปตามซอกต่างๆเนี่ยได้ง่ายมากขึ้นนะครับแล้วก็ด้านข้างของถังเก็บน้ำสะอาดเนี่ยก็จะมีตัวถังเก็บน้ำยาด้วย น้ำยาเนี่ยก็สามารถเก็บได้ 100 มิลลิลิตรนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ราวๆ1เดือนต่อการเติม 1 ครั้ง สำหรับการเริ่มต้นใช้งานเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าตัวเครื่องเนี่ยมันจะสามารถตั้งแบบนี้ได้ แบบนี้เนี่ยยังไม่พร้อมใช้งานนะครับ เราก็จะต้องทำการเอียงตัวเครื่องนะครับปลดล็อกตัวหัวทำความสะอาด พอเรากดปุ่มเปิดเครื่องแล้วเนี่ยตัว roller ก็จะทำการหมุนนะครับแล้วก็ทำการปล่อยน้ำออกมา แล้วหลังจากนั้นน้ำกับสิ่งสกปรกไปไหนครับก็ตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีมอเตอร์สำหรับการดูดลมอยู่ ตัวมอเตอร์เนี่ยก็ทำการดูดลมขึ้นมาครับรวมทั้งน้ำแล้วก็สิ่งสกปรกต่างๆ ที่มันได้ถูกแบบขัดออกมาจากตัว roller ด้านล่างนะครับพอดูดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะขึ้นมาที่ถังตรงนี้ครับซึ่งจะเป็นถังในการดักน้ำสกปรกแล้วก็เศษสกปรกต่างๆ พอดักน้ำกับสิ่งสกปรกไว้ในถังเรียบร้อยเนี่ยตัวมอเตอร์ก็จะดูดอากาศออกไปนะครับซึ่งก็จะเป็นการดูดแค่อากาศนะครับเพราะว่าตัวมอเตอร์เนี่ยมันไม่ได้กันน้ำนะครับตัวสิ่งสกปรกแล้วก็น้ำทั้งหลายเนี่ยมันก็จะถูกดูดแล้วก็เก็บไว้ในถังตัวนี้ สำหรับการเลื่อนตัวเครื่องไปตามพื้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าใช้แรงน้อยมากๆนะครับ เพราะว่าล้อของเขาเนี่ยจะมีมอเตอร์อยู่ด้านในที่จะช่วยผ่อนแรง ระดับการช่วยผ่อนแรงเนี่ยก็จะมี 3 ระดับนะครับ สามารถเลือกได้ในแอป ส่วนการบังคับทิศทางเนี่ยก็จะใช้การบิดข้อมือซ้ายขวานะครับ บิดข้อมือไปทางซ้ายเนี่ยตัวเครื่องก็จะหันไปทางซ้าย บิดไปทางขวาเครื่องก็จะหันไปทางขวา ตรงนี้อาจจะต้องใช้ความเคยชินสักเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าชินแล้วเนี่ยก็จะสามารถบังคับทิศทางได้อย่างคล่องครับ สำหรับโหมดการทำงานของ Roborock F25 Ace นะครับก็จะมี 4 โหมด ได้แก่โหมด Eco
โหมด Eco
โหมด Eco เนี่ยทั้งการดูดแล้วก็เสียงรบกวนก็จะเบาหน่อย แล้วก็ระยะเวลาในการใช้งานก็จะสูงที่สุด
โหมดฟองน้ำ
โหมดฟองน้ำนี่ก็คือโหมดที่ทำให้พื้นแห้งนะครับ เอาไว้ใช้แบบในห้องน้ำหรือว่าในพื้นเปียกที่เราอยากจะทำให้พื้นแห้ง
โหมด Auto
แล้วก็จะมีโหมด Auto
โหมด Max
แล้วก็จะเป็นโหมด Max นะครับที่การทำงานก็จะแรงที่สุดสำหรับในโหมด auto เนี่ยตัวเครื่องก็จะปรับการทำงานตามความสกปรกของพื้น โดยที่หน้าจอเนี่ยก็จะมีแถบแสดงสถานะนะครับว่าพื้นสกปรกแค่ไหน ถ้าไม่สกปรกเนี่ยก็จะเป็นสีฟ้านะครับ แต่ว่าถ้าสกปรกมากเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดง โอเค ต่อไปเดี๋ยวเรามาลองทดสอบการทำความสะอาดดูนะครับ ก็เริ่มจากซอสช็อกโกแลตเยิ้มๆนี่เลย
Yo.
รอบแรกรู้สึกมันง่ายเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมขอรอบ 2 คราวนี้ผมทิ้งซอสช็อกโกแลตไว้ประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ ให้ซอสเนี่ยมันมีความแห้งแล้วก็เหนียวหน่อย รอบแรกเนี่ยก็คือทำความสะอาดได้ค่อนข้างดีแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเอามาดูดอะไรที่มันแบบเหนียวเหนอะหนะขนาดนี้เนี่ยก็ควรจะเอา roller เนี่ยไปล้างสักรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เอามาทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่ง ครั้งที่2เนี่ยก็เรียกได้ว่าหมดจดครับ พื้นเนี่ยไม่เหนียวไม่มันแล้ว ต่อไปเดี๋ยวก็มาลองอะไรที่แห้งๆบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเศษกาแฟบด มีทั้งบดหยาบแล้วก็บดละเอียด อันนี้ก็จำลองเป็นพวกเศษผงเศษฝุ่นต่างๆนะครับที่อยู่ตามบ้าน ก็สามารถดูดได้สบายๆครับ แรงดูดของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ 20,000 ปาสคาล ซึ่งถือว่าแรงเลยนะ แล้วตอนแรกเนี่ยผมนึกว่ามันจะดูดแค่ตรงด้านล่างของ roller แต่ว่าถ้าดูแบบ slow motion อีกทีนึงเนี่ยก็คือพวกเศษผงเศษฝุ่นที่อยู่ด้านข้างเนี่ยก็จะถูกดูดเข้าไปด้วยนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวมาลองอะไรที่ขนาดใหญ่หน่อยนะครับ ก็จะเป็นพวกเศษเม็ดข้าว
โหมดฟองน้ำ โหมด Auto โหมด Max
อันนี้ก็สามารถดูดได้อย่างสบายๆเช่นกัน ต่อไปก็เดี๋ยวมาลองพวกเศษเส้นผมเศษอะไรยาวๆนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะว่าผมไม่สามารถหาเส้นผมได้ก็เลยใช้เป็นเส้นด้ายแทน แล้วเดี๋ยวผมก็จะรันคลิปยาวๆแบบไม่ตัดต่อนะครับ ให้ดูไปเลยว่าพวกเศษเส้นผมพวกนี้เนี่ยมันจะเข้าไปพันใน roller ไหม มาแกะดูกัน ก็จะไม่เห็นเศษเส้นผมเศษเส้นด้ายนะครับที่มาพันใน roller อันนี้เนี่ยเขาก็ออกแบบมาได้ค่อนข้างดี แล้วก็ถ้าถอดตัว roller ออกมาเนี่ยก็จะเห็นมอเตอร์อยู่ด้านใน แล้วก็ตรงกลางของมอเตอร์นะครับที่เป็น O-ring สีแดงเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่พ่นน้ำออกมาที่ตัว roller แล้วก็การออกแบบที่ทำให้พวกเส้นผมไม่ไปติดเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าตรงขอบเนี่ยจะมีซี่ฟันเล็กๆอยู่ ตรงนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นเหมือนหวีนะครับที่หวีตัว roller ดึงเส้นผมต่างๆที่ติดอยู่เนี่ยออกมา ทาง Roborock ก็เรียกนวัตกรรมนี้ว่า Jaw Scraper นะครับ ส่วนการทำความสะอาดตามขอบตัว roller เนี่ยเขาก็ออกแบบมาได้เกือบเต็มหน้าตัดเลยทำให้การทำความสะอาดตามขอบห้องตามมุมห้องเนี่ยก็หมดจดนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ที่ปรับปรุงเพิ่มเข้ามาใหม่เนี่ยก็คือตัวนี้สามารถนอนราบไปกับพื้นได้นะครับทำให้สามารถเข้าไปใต้เตียงใต้เฟอร์นิเจอร์ที่มีความสูงไม่เกิน 12.5 เซนติเมตรได้ แล้วก็ที่ด้ามจับของเขาเนี่ยก็จะมีล้อเล็กๆทำให้เราสามารถเลื่อนเข้าไปใต้เฟอร์นิเจอร์ได้โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าพื้นจะเป็นรอยครับ หลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จนะครับ เราก็ทำการกดหยุดที่ตัว handle แล้วก็ทำการล็อกตัวหัวทำความสะอาดกลับไปที่เดิม แต่ว่าขอโน้ตไว้นิดนึงนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยมันจะไม่ได้มีระบบหยุดอัตโนมัติเมื่อเราล็อกหัว ถ้าไม่กดหยุดเนี่ยเครื่องมันก็จะวิ่งไปข้างหน้านะครับ อันนี้ต้องระวังนิดนึง ส่วนการทำความสะอาดตัวเองนะครับ ก็เพียงแค่เอาตัวเครื่องเนี่ยมาเสียบไว้ที่ dock หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็กดปุ่มที่ตัว handle นะครับให้ตัวเครื่องเนี่ยทำความสะอาดตัวเอง ตัวเครื่องเนี่ยก็จะทำการซักผ้านะครับโดยการพรมน้ำแล้วก็หมุนตัว roller ไปเรื่อยๆ การหมุนของเขาเนี่ยก็จะมีการสลับทิศทางนะครับเพื่อให้สิ่งสกปรกเนี่ยออกมากที่สุด แล้วก็ตอนที่ทำความสะอาด roller เนี่ยก็จะมีการปล่อยลมร้อนออกมาเช่นกันนะครับเพื่อที่จะให้ตัวน้ำเนี่ยมันมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น สิ่งสกปรกก็จะได้หลุดได้ง่ายขึ้น แล้วหลังจากนั้นตัวเครื่องเนี่ยก็จะทำการอบผ้านะครับโดยใช้ลมร้อน ในโหมดด่วนเนี่ยใช้เวลาแค่ 5 นาทีนะครับผ้าก็แห้งแล้ว แล้วก็ในโหมดเงียบเนี่ยใช้เวลา 30 นาทีนะครับเพื่อทำให้ผ้าแห้ง อุณหภูมิสูงสุดที่ผมวัดได้ที่ roller นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 80 องศา อบออกมา 5 นาทีเนี่ยผ้าก็แห้งสนิทนะครับทำให้ตรงนี้เนี่ยก็สบายใจเรื่องของกลิ่นอับแล้วก็เชื้อราไปได้เลย เพราะว่ามันซักเสร็จแล้วเนี่ยมันก็อบแห้งภายใน 5 นาทีเลยนะครับแล้วก็แห้งสนิทด้วย แล้วก็สุดท้ายหน้าที่ของเราก็คือหยิบถังน้ำสกปรกเนี่ยไปเททิ้ง การออกแบบถังน้ำสกปรกเนี่ยก็ค่อนข้างดีครับเขาก็จะมีตะแกรงดักพวกเส้นผมหรือว่าเศษอะไรใหญ่ๆไว้ เราก็จะได้ไม่ทิ้งเข้าไปลงท่อนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันการแปลงร่างจากอุปกรณ์ทำความสะอาดพื้นเป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สายนะครับ โดยอุปกรณ์ในการแปลงร่างเป็นเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่ามันจะมากับรุ่น Roborock F25 Ace Combo เท่านั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น F25 Ace ธรรมดาที่ไม่ใช่รุ่น Combo เนี่ยจะไม่มีอุปกรณ์ในการแปลงร่างเป็นเครื่องดูดฝุ่น แล้วก็ไม่มีหัวดูดฝุ่นมาให้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจที่แบบเอามาดูดฝุ่นด้วยเนี่ยก็ต้องซื้อเป็นรุ่น Combo สำหรับวิธีการแปลงร่างจากโหมดถูพื้นมาเป็นโหมดดูดฝุ่นนะครับ ก็ทำการถอดมอเตอร์ออกมา เสร็จแล้วก็จะมีตัวอุปกรณ์ที่เป็นถังเก็บฝุ่นนะครับ เราก็เอามอเตอร์ที่ถอดมาเนี่ยเสียบเข้าไปกับตัวนี้ ที่อุปกรณ์ตัวนี้ก็จะมีปุ่มเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ปุ่มเลือกโหมดความแรง มีให้เลือก 3 ระดับนะครับ แล้วก็หัวดูดฝุ่นที่ให้มาเนี่ยก็จะมีมาทั้งหมด 3 หัว อันแรกก็จะเป็นหัวดูดฝุ่นสำหรับดูดบริเวณพื้น แล้วก็ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับท่อเพิ่มความยาวนะครับสำหรับการถูพื้นแล้วก็ถูตามพวกในซอกต่างๆ หัวตัวนี้ก็สามารถบิดปรับองศาได้นะครับ แล้วก็สำหรับลูกกลิ้งเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแบบมอเตอร์ แล้วก็ลูกกลิ้งเนี่ยเป็นแบบขนแปรงนุ่มมากๆนะครับ แล้วก็หัวดูดฝุ่นที่พื้นเนี่ยเขาก็จะมีไฟแสงสีเขียวนะครับ เอาไว้ให้เราสามารถเห็นฝุ่นตามพื้นได้ดียิ่งขึ้น แต่ก็ต้องเป็นพื้นที่สีโทนมืดแล้วก็ห้องเนี่ยมืดหน่อยนะครับถึงจะเห็นฝุ่น ถ้าเกิดว่าเป็นพื้นสีสว่างแล้วก็ห้องสว่างเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับ แล้วก็สำหรับหัวดูดฝุ่นตัวนี้เนี่ยก็สามารถเอียงราบไปกับพื้นได้ 180 องศานะครับ ก็สามารถทำให้เข้าไปพวกใต้โซฟาหรือว่าใต้เตียงได้ แล้วก็หัวแปรงที่2นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวแปรงแบบมอเตอร์เล็ก หัวแปรงตัวนี้ก็สามารถปรับแนวระนาบการดูดได้ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับการดูดพวกเตียงโซฟาต่างๆครับ แล้วก็หัวดูดอันที่3นะครับก็จะเป็นหัวดูดเฉพาะจุด เราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะใช้แบบมีแปรงหรือว่าไม่มีแปรง หัวแปรงตัวนี้ก็อเนกประสงค์ครับดูดได้ทุกที่ในบ้านหรือว่าจะไปดูดในรถก็ได้ แต่ที่ผมชอบใช้เลยเนี่ยก็คือเอามาต่อเพิ่มกับตัวท่อเพิ่มความยาวนะครับก็จะได้เป็นหัวดูดเฉพาะจุดแบบยาวๆ อันนี้เนี่ย work มากนะครับสำหรับการดูดในบ้านบ้านที่มีลูกเล่นเยอะๆนะครับอย่างเช่นฝ้าหลุมเนี่ยก็เอาไว้ดูดพวกหยากไย่อะไรออกได้แบบง่ายมากๆมาทดสอบแรงดูดกันหน่อยนะครับสำหรับการใช้งานเป็นเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยแรงดูดของเขาจะเพิ่มขึ้นมาเป็น 25,000 ปาสคาลทดสอบดูดเมล็ดกาแฟบดหยาบแล้วก็ละเอียดเนี่ยก็สามารถดูดได้เกลี้ยงเหมือนเดิมแล้วก็ทดสอบดูดพวกเมล็ดข้าวก็สามารถดูดได้ไม่มีปัญหาใดๆครับ แล้วก็เดี๋ยวมาทดสอบการดูดเส้นผมกันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ดูว่าตัวเส้นผมเนี่ยมันจะเข้าไปพันในลูกกลิ้งไหมอันนี้ก็ดูกันไปยาวๆนะครับผมก็จะไม่ตัดต่อใดๆ ตัวนี้ก็ทำได้ดีเหมือนกันนะไม่มีเส้นผมอะไรไปติดเลย ส่วนสำหรับการทิ้งเศษฝุ่นจากตัวถังเก็บฝุ่นนะครับตรงนี้ก็แนะนำให้เคาะๆนิดนึงนะครับให้ฝุ่นเนี่ยมันลงไปด้านล่างไม่งั้นเปิดมาแล้วมันจะกระจายหมดนะครับหลังจากนั้นก็ปลดล็อกแล้วก็สามารถเททิ้งได้เลย แล้วก็หลังจากที่ทำการดูดฝุ่นเสร็จก็อย่าลืมเอาตัวมอเตอร์เนี่ยมาเสียบกับที่ตัวถูพื้นด้วยนะครับ เพราะว่าตัวที่ชาร์จเนี่ยมันจะอยู่ที่ตัวถูพื้นครับ
เริ่มการชาร์จแล้ว
ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของระยะเวลาในการใช้งาน เริ่มจากฟังก์ชันในการถูพื้นนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใช้โหมด Eco โหมดประหยัดพลังงานเนี่ย ก็จะถูได้ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 60 นาที หรือถ้าคิดเป็นตารางเมตรเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 410 ตารางเมตร ส่วนสำหรับโหมด auto เนี่ยผมก็ได้ไปลองทดสอบมาเรียบร้อย ก็สามารถถูพื้นได้อยู่ที่ประมาณ 40 นาที 40 นาทีเนี่ยก็เหลือเฟือนะครับสำหรับบ้านเดี่ยวบ้านทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมต่างๆเนี่ยสามารถใช้งานได้แบบสบายๆนะครับ เพราะว่าการถูต่อห้องเนี่ยก็ใช้เวลาไม่นาน 5 นาทีก็เสร็จแล้วนะครับ เพราะว่ามันแค่ลากไปกับพื้นนะครับแป๊บเดียวก็เสร็จ แต่ว่าถังน้ำเติม 1 ครั้งไม่พอนะครับ อย่างน้อยต้องยกไปเติมอีกสักครั้งหนึ่ง ส่วนฟังก์ชันในการดูดฝุ่น ถ้าเกิดว่าถอดมอเตอร์ออกมาแล้วก็เอาไปเสียบกับหัวดูดฝุ่นเนี่ย จะสามารถใช้งานในโหมด normal ได้อยู่ที่ประมาณ 27 นาที 27 นาทีเท่าที่ผมทดสอบมาเนี่ย ในบ้านก็สามารถดูดได้อยู่ที่ประมาณ 2-3 ห้องนะครับ ระยะเวลาในการดูดเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ ซึ่งมันก็เป็นข้อจำกัดของเครื่องดูดฝุ่นที่เป็นแบบไร้สายอยู่แล้ว ผมก็แนะนำว่าตัวนี้เนี่ยก็เหมาะสำหรับการดูดที่เป็นเฉพาะจุดนะครับ อย่างเช่นดูดบนโซฟา ดูดตรงมู่ลี่นะครับ หรือว่าดูดแค่บริเวณห้องนั้นๆ ถ้าเกิดว่าดูดทั้งบ้านเลยเนี่ยอาจจะไม่ไหวนะครับ เพราะว่าแบตมันได้ประมาณ 27 นาที ส่วนระยะเวลาในการชาร์จเนี่ยก็จะใช้เวลาชาร์จจากแบตเตอรี่ 0% จนถึง 100%เนี่ยใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 4 ชั่วโมง กำลังไฟของเครื่องนะครับตอนอบแห้งเนี่ยใช้ไฟ 650 วัตต์ แล้วก็ตอนที่ชาร์จแบตเตอรี่ทั่วไปใช้ไฟ 30 วัตต์ แล้วก็ตอน standby ใช้ไฟ 1 วัตต์ แล้วก็สำหรับการกินไฟอบแห้งบวกการชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยใช้ไฟประมาณ 0.2 หน่วย คำนวณออกมาเป็นค่าไฟก็อยู่ที่ประมาณ 0.8 บาทต่อการใช้งาน 1 ครั้งครับ แล้วก็ผมขอเปรียบเทียบตัว Roborock F25 Ace Combo กับตัว Dyad Pro Combo ที่ผมใช้ก่อนหน้านี้นะครับว่ามันต่างกันยังไงบ้าง อย่างแรกเลยก็จะเป็นเรื่องของดีไซน์นะครับ ตรงนี้ก็เห็นกันชัดๆอยู่แล้วว่าตัว F25 Ace Combo เนี่ยมีการปรับดีไซน์ให้ตัวกลางเครื่องเนี่ยมันเล็กลงนะครับ มันมีความ slim แล้วก็คล่องตัวยิ่งขึ้น ความเทอะทะในการใช้งานเนี่ยก็น้อยลง โดยสำหรับน้ำหนักของรุ่น F25 Ace Combo เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 4.8 กิโลกรัม แล้วก็รุ่นเก่านะครับ Dyad Pro Combo เนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 5.7 กิโลกรัม เบากว่าเกือบ 1 กิโลเลยนะครับ แล้วก็การใช้งานจริงเนี่ยรู้สึกเบากว่ามากๆ เพราะว่ามันมีมอเตอร์ Assist นะครับที่จะช่วยดึงตัวเครื่องไปด้วย แต่ว่ารุ่นเก่า Dyad Pro Combo เนี่ยอาจจะถูพื้นดีกว่านิดหน่อยหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันมี2 roller อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ ว่ามี2 roller เนี่ยการทำความสะอาดมันจะต่างกันขนาดนั้นไหม มีแค่1 roller เนี่ยผมว่ามันก็สะอาดแล้วนะครับ ส่วนในเรื่องของการใช้งานเป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สาย ทั้ง 2 ตัวนี้ก็สามารถถอดมาได้เหมือนกัน แต่ว่าดีไซน์ของตัวดูดเนี่ยจะต่างกันโดยสิ้นเชิง ของ F25 Ace เนี่ยก็จะเป็นมอเตอร์เล็กๆนะครับ แต่ว่าของตัว Dyad Pro Combo เนี่ยจะมีตัว Handle ติดมาด้วย การประกอบของทั้ง 2 รุ่นก็ค่อนข้างง่ายนะ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน ส่วนของรุ่นเก่า Diag Pro Combo เนี่ยจะมีถังเก็บฝุ่นนะครับที่ตัวฟิลเตอร์เนี่ยมันชอบหลุดออกมาประจำอันนี้ก็ต้องใส่เข้าไปก่อน แล้วก็ทำการประกอบตัวถังเก็บฝุ่นเข้ากับตัวมอเตอร์นะครับอันนี้ก็ต้องเล็งนิดนึงเช่นกันล็อกมันค่อนข้างใส่ยาก สำหรับน้ำหนักนะครับเมื่อติดตัวหัวทำความสะอาดเฉพาะจุดเหมือนกันเนี่ยตัว Roborock F25 Ace Combo เนี่ยจะอยู่ที่ 1.72 กิโลกรัมส่วน Roborock Diag Pro Combo เนี่ยจะอยู่ที่ 1.66 กิโลกรัมรุ่นเก่าเหมือนจะเบากว่านิดหน่อยแต่พอใช้จริงแล้วเนี่ยรุ่นใหม่รู้สึกว่าใช้งานได้สบายกว่ามากๆเพราะว่าตรงด้ามจับของเขานะครับที่ออกแบบมาใหม่เนี่ยพอจับแล้วแบบนี้มันมั่นคงนะครับ CG มันก็อยู่ตรงกลางพอดีส่วนสำหรับตัว Diag Pro Combo เนี่ยตัวด้ามจับมันจะอยู่ด้านบนนะครับซึ่งมันจะค่อนข้างเมื่อยมือนะน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยมันต้านมือตลอดเวลานะครับแล้วมันก็จะพยายามหมุนลงไปด้านหน้าผมว่าอันนี้เนี่ยก็เป็นการปรับปรุงที่ดีเลยสำหรับคนที่จะซื้อมาสำหรับการดูดฝุ่นด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการใช้งานแอปพลิเคชัน ตัวนี้ก็จะเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Roborock ผ่าน Wi-Fi นะครับ ในแอปพลิเคชันก็สามารถตั้งค่าได้ว่าตัวล้อผ่อนแรงเนี่ย เราจะให้มันช่วยผ่อนแรงแค่ไหน แล้วก็จะมีการตั้งค่าแรงดูด ระดับน้ำ ความเร็วในการถู แล้วก็ปริมาณการจ่ายน้ำยา แล้วก็ในแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Remote Control Mode ฟีเจอร์นี้เนี่ยก็จะเป็นการ control ตัวล้อของตัวเครื่องนะครับ โดยเอาไว้ใช้กับตอนที่ถูใต้เฟอร์นิเจอร์ใหญ่ๆ อย่างเช่นใต้เตียง ก็จะเห็นนะครับว่าผมไม่สามารถถูได้หมดเพราะว่ามันก็ติดมือผมนะครับ ผมไม่สามารถยื่นมือเข้าไปได้มากกว่านี้ Remote Control กดแล้วก็ตามชื่อเลยครับ กดแล้วเนี่ยตัวเครื่องมันก็จะวิ่งเข้าไปเอง โดยฟีเจอร์นี้เนี่ยผมยังชอบเลย ถ้าเกิดว่าทำความสะอาดใต้เตียงเนี่ยดูดฝุ่นอ่ะก็ยังพอดูดได้อยู่เพราะว่ามีเครื่องดูด แต่ว่าถูพื้นเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ก็ตัว Roborock F25 Ace เนี่ยก็มาช่วยในส่วนนี้ แต่ก็ต้องบอกไว้นิดนึงนะครับว่าในฟีเจอร์ Remote Control เนี่ยการขยับเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เร็วมากนะครับ แล้วก็การเลี้ยวเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างจำกัด เพราะฉะนั้นฟีเจอร์นี้ก็ต้องใช้กับสถานที่ที่มีพื้นที่หน่อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการ maintenance นะครับที่นอกเหนือจากการทิ้งน้ำทิ้งฝุ่นที่เราจะต้องทำทุกครั้งหลังจากการใช้งานอยู่แล้ว มีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ ก็จะมีตัว roller สำหรับการทำความสะอาด ตัวนี้เราก็สามารถถอดมาซักมาทำความสะอาดเพิ่มเติมได้ แต่ว่าตัวเครื่องด้านล่างที่เป็นมอเตอร์เนี่ยตรงนี้จะไม่สามารถล้างได้นะครับ แล้วก็สำหรับถังน้ำเสีย ถังนี้เนี่ยเราก็ถอดมาล้างทำความสะอาดบ้างนะครับ เพื่อสุขอนามัยที่ดี แล้วก็ด้านบนของถังน้ำเสียเนี่ยตัวนี้ก็จะมีฟิลเตอร์อยู่นะครับ ฟิลเตอร์ตัวนี้สามารถล้างได้ หรือว่าถ้าแบบมันไม่ไหวแล้วเนี่ยก็สามารถซื้อมาเปลี่ยนได้เช่นกัน ส่วนสำหรับถังเก็บฝุ่นในรุ่น Combo ตัวนี้จะไม่สามารถล้างน้ำได้ ก็ต้องใช้วิธีการเอาทิชชู่หรือว่าผ้าเปียกเช็ดเอานะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยเขาก็จะมีตัวกรองละเอียดนะครับ อันนี้ก็สามารถซื้อมาเปลี่ยนได้เช่นกัน โอเค สุดท้ายก็มาสรุปกันนะครับ ในเรื่องของการทำความสะอาดเนี่ยก็เห็นกันอยู่แล้วแหละว่ามันสามารถทำความสะอาดได้แล้วก็สะอาดจริงนะครับ แต่ว่าเรื่องที่ผมว่ามันสำคัญกว่าเรื่องของการทำความสะอาดที่แบบทุกยี่ห้อก็ทำได้ดีไม่แพ้กันอยู่แล้วในยุคนี้นะครับ ก็คือเรื่องของการดีไซน์ที่ตัวนี้เนี่ยเขาดีไซน์ออกมาได้ slim แล้วมันก็น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ แล้วก็การที่เขาย้ายถังน้ำลงมาด้านล่างเนี่ยมันก็ทำให้ergonomic เนี่ยดีขึ้น การใช้งานเนี่ยมันคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ตรงนี้แหละครับที่ผมคิดว่ามันเป็นข้อได้เปรียบที่ดีกว่ารุ่นอื่นๆที่อยู่ในท้องตลาด แล้วก็ในส่วนของการดูดฝุ่นที่เขามีการปรับ handle ใหม่นะครับที่มันจับแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้การใช้งานเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ปวดมือน้อยลงแล้วก็ถือได้นานยิ่งขึ้น อันนี้ก็ดีเช่นกันครับ ส่วนสำหรับราคานะครับ Roborock F25 Ace ราคาอยู่ที่ 13,999 บาท แล้วก็สำหรับตัว Roborock F25 Ace Combo ที่มาพร้อมกับชุดดูดฝุ่นนะครับ จะอยู่ที่ 18,999 บาท ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นราคาตั้งนะ พอซื้อจริงมีส่วนลดโปรโมชั่นต่างๆเนี่ย ตัว combo ผมว่าคุ้มค่าเลยครับ อยู่ที่ประมาณ 15,000 เท่านั้น แล้วก็ซื้อทั้งทีเนี่ยผมก็แนะนำเป็นตัว combo เลยนะ บวกตังค์เพิ่มอีกนิดหน่อยครับ แต่ว่าได้เป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สายมาด้วย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถพิมพ์ถามในคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ